สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับรอบบอลคริปโตคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ ใครที่เดินทางกลับบ้านแล้วก็ไปเที่ยวเนี่ย ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ มาดู Bitcoin กันนะครับ วันนี้ก็เริ่มมีแท่งเขียวแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ราคาดีขึ้นมาอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน ปลายๆนะครับ Ethereum ก็ขึ้นตาม Bitcoin เหมือนกัน กลับมา สามพัน ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่ง ไม่แน่ปีใหม่นี้เนี่ยตลาดอาจจะแจกเงินให้พวกเราไปฉลองปีใหม่กันก็เป็นได้นะครับ Fear and Greed Index ก็ขยับขึ้นมา สามสิบ นะครับ แต่ก็ยังไม่พ้นโซนกลัวเหมือนเดิมนะ ซึ่งกราฟตอนนี้ก็เป็นช่วง sideway อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยตัวปล่อยใจไปเที่ยวพักผ่อนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยน่าจะได้เห็นอะไรมากขึ้นนะ ช่วงนี้คนก็พูดถึง silver กันบ่อยนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยขึ้นไปทำ all time high ใหม่ที่แถวๆ แปดสิบ กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ตอนนี้ Market Cap เนี่ยเรียกได้ว่าแซง Apple ไปที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ใกล้แซง Nvidia แล้วเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์นะครับที่พ่อรวยแกบอกอยู่เรื่อยๆนะว่าสู้กับเงินเฟ้อได้นะครับ เหมือนทองคำแล้วก็ Bitcoin เดี๋ยววันนี้ก็จะมีพูดถึงโรเบิร์ตคิโยสกิด้วยนะครับ แต่ก่อนไปดูพ่อรวยนะครับ ก็มาดูข่าวแรกกันหน่อยนะ ช่วงนี้ตลาดซบเซานะครับคำค้นหา Crypto บน Google เนี่ยเรียกได้ว่าต่ำสุดในรอบปีเลยนะครับ หลังตลาด Crypto เนี่ยพาคนทั้งตลาดหงอยเหงามาตลอดช่วงที่ผ่านมา โดยข้อมูลจาก Google Trend บอกว่าคำว่า Crypto ที่ search กันทั่วโลกนะครับ ตอนนี้อยู่ใกล้ระดับต่ำสุดในรอบ หนึ่ง ปีแถว ยี่สิบหก คะแนนนะ ขณะที่ในอเมริกาเนี่ยตัวเลขเนี่ยดิ่งต่ำสุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนรายย่อยนะที่หายไป ทางมาริโอ นาฟอร์นักวิเคราะห์ตลาดมองว่าตอนนี้เนี่ยแทบไม่มีใครพูดถึง Crypto แล้วนะรายย่อยก็หายจ้อยนะครับ แกพูดแซวนะว่าสงสัยเนี่ยต้องกลับไปปั่นเหรียญยุคเก่าหรือเปล่าคนถึงจะกลับมา ตัวของมาริโอก็ยังเสริมว่าหลังจากเหตุการณ์เหรียญมีมทรัมป์เมเลเนียราคาดิ่งกว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยความเชื่อมั่นจากรายย่อยก็หายไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ถึงแม้จะผ่านเหตุการณ์ flash crash มาหลายเดือน แต่บรรยากาศของตลาดก็ยังล่อแร่อยู่นะ แถม Fear and Greed Index ก็ร่วงไปถึง สิบ ด้วยนะครับ ประกอบกับช่วงนี้ก็ยังอยู่ในโซน fear อย่างที่เราเคยบอกไป ซึ่งอย่างที่เคยพูดไปนะครับ ช่วงที่คนออกจากตลาดเนี่ยก็เป็นโอกาสที่หลายๆ คนมองข้ามนะ เพราะว่าราคาตอนนี้ก็เรียกได้ว่า on sale จากยอดเยอะเลยนะครับ แล้วก็วิธีที่เราจะอยู่กับตลาดให้นานที่สุดเนี่ยก็คือการเลือกสินทรัพย์ที่ถูกต้องนะ แล้วก็เรียกได้ว่าต้องมองแบบ long term นะครับ ดี ซี เอ กันไปยาวๆนั่นเอง ต่อมาอยากพูดถึงประเด็นที่ถกเถียงกันเรื่อง Bitcoin คือแบตเตอรี่ทางเศรษฐกิจนะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าอดัม ลิวิงสตันผู้เขียนหนังสือ The Great Harvest แล้วก็นักลงทุน Bitcoin ออกมาโพสต์นะครับ สรุปเลยละกันแกบอกว่าการลงทุน เอ ไอ ที่เหมาะสมที่สุดก็คือ Bitcoin นะครับ เพราะว่าในตลาดเสรีการเพิ่ม productivity จากเทคโนโลยีอย่างเช่น เอ ไอ เนี่ยจะทำให้ราคาสินค้าลดลงนะ หรือทำให้เกิด deflation นะครับ เพราะผลิตได้มากขึ้นต่อแรงงานมนุษย์ กับการระบบปัจจุบันที่พิมพ์เงินมาได้เนี่ยต้องมีเงินเฟ้อนะครับ เพื่อทำให้ระบบเนี่ยอยู่รอด ซึ่งมันจะยึดผลประโยชน์ตรงนั้นไปนะครับ ทำให้เกิดความไม่สมดุลระหว่าง productivity ที่เพิ่มขึ้นแต่มูลค่าของเงินเนี่ยลดลง ซึ่ง Bitcoin ก็เป็นพลังงานที่ผลิตขึ้นมานะครับที่ไม่สามารถเฟ้อได้นะเพราะมีอัตราการผลิตรวมถึง supply ที่จำกัดไว้นะครับดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดของการดูดซับผลประโยชน์จาก เอ ไอ เนี่ยก็คือการถือ Bitcoin นั่นเองลุง Peter Schiff นักด่า Bitcoin ในตำนานเนี่ยเห็นโพสต์นี้ก็คันไม้คันมือนะครับออกมาสวนเลยว่า Bitcoin เนี่ยไม่ได้เก็บพลังงานอะไรเลยนะครับแถมเสียพลังงานไปเปล่าๆว่าสั้นนะตัวของป๋าเซลเลอร์ก็เคยบอกนะครับว่าเงินเนี่ยคือพลังงานทางเศรษฐกิจเพราะตอนเราทำงานเนี่ยก็ต้องใช้พลังงานของคนใช่ไหมนะครับพอได้เงินมาเท่ากับเป็นการเก็บพลังงานที่เราหาไว้เนี่ยใช้ในอนาคตซึ่งเงินที่พิมพ์ออกมาได้เรื่อยๆเนี่ยมันทำให้พลังงานที่เราเก็บไว้เนี่ยรั่วไหลออกจากประชาชนไปเรื่อยๆนะครับทองคำเนี่ยก็มีข้อเสียตรงที่มันขนย้ายยากนะดังนั้น Bitcoin เนี่ยคือพลังงานในรูปแบบดิจิตอลที่มาใหม่นะครับเก็บได้ไม่เสื่อมแล้วก็ยกย้ายได้ทั่วโลกด้วยเพื่อนๆมองยังไงกับเรื่องนี้นะครับเห็นด้วยไหมหรือมองยังไงก็เม้นมาแชร์กันหน่อยนะครับสุดท้ายอยากพูดถึงพ่อรวยกันหน่อยนะครับแกเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับ Bitcoin ด้วยเหมือนกันโดยสรุปจากที่แกโพสต์เลยนะครับแกบอกว่า Bitcoin เนี่ยทำให้คนรวยเร็วเกินไปนะโดยที่แกเห็นหลายต่อหลายครั้งนะครับว่าคนที่ได้เงินมาหลายล้านดอลลาร์เลยเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องการบริหารจัดการเงินภาษีหรือต่างๆนานานะครับซึ่งหลายคนก็เลือกที่จะอัปเกรดไลฟ์สไตล์ตัวเองนะเช่นซื้อบ้านซื้อรถใหม่นะครับแทนที่จะเอาเงินไปซื้อความรู้เพิ่มนะสุดท้ายเงินที่ได้มาก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรให้งอกเงยขึ้นนะครับนี่นะครับเป็นเหตุผลที่ความรวยเนี่ยมาเร็วเกินไปนะซึ่ง Bitcoin ไม่ได้สอนเราตรงนี้นะครับแต่เป็นเหมือนกับใบเบิกทางนะบังคับให้เราเนี่ยรู้จักกับเงินแล้วก็ต้องมีวิธีบริหารจัดการเงินหลังจากที่มันทำให้เราเนี่ยมีเวลเพิ่มขึ้นเพราะงั้นพ่อรวยก็จึงสอนว่าเฮ้ยเราต้องมีความรู้การจัดการเงินด้วยนะเราต้องรู้ว่าหลังจากที่เราได้เงินมาแล้วนะครับต้องไปต้องเอาไปทำอะไรต่อนะพูดง่ายๆก็คือต้องมีวิชาความรู้นะครับในการจัดการเงินแล้วก็ศึกษาเรื่อยๆด้วยนะครับไม่ใช่แค่หวังจะรวยอย่างเดียวยกตัวอย่างคนที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับบางคนเนี่ยก็ใช้เงินไม่กี่ปีเงินที่ได้มาก็หมดแล้วนะครับเพราะว่าใช้เงินไม่เป็นนะชีวิตเนี่ยก็กลับมาวนลูปเดิมนะครับซึ่งเงินมันมาแล้วก็ไปนะแต่ถ้ามีวิชาความรู้เนี่ยมันก็จะติดตัวเราไปตลอดนะครับก็ที่เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยก็อยากจะเตือนสติตัวเองแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะครับให้มันศึกษาหาความรู้การเงินอยู่ตลอดนั่นเองก็จบไปแล้วนะครับกับข่าวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันแล้วก็ได้ความรู้กันไปนะครับยังไงก็อย่าลืมดูแลพอร์ตของท่านกันไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราวันคริปโตจะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้ปีใหม่กำลังมาแต่ลาไปก่อนสวัสดีครับ